ครับมาถ่าย บรรยากาศศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ตำบลหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผลิตภัณฑ์โอท็อป ร้อยเอ็ด โอ้หมวกนี่สวย ยาม190ขายของหลากหลายนะ ใช้ทำอะไรกันนี่
เก็บตังค์
อ๋อ
เก็บเงินเหรียญ
ตัวนี้มันซักห้องนะคะ
ใช้อะไรนะเก็บตังค์เหรอ
หยอดเงิน
ออมสินจ้ะ ออมสินไม่ไพ่อันนี้ไม้สักทองจ้ะ199จ้ะ
ใช้เก็บเหล้าได้ป่ะ
ค่ะล็อกได้
เหล้าใส่ทั้งขวดนะ
อะไรนะคะ
ใส่เหล้าทั้งขวดแอบไว้ย้ายเพื่อนแอบกิน
อันนี้ไม้อะไรนี่
แม่หัวอีเดนแดงมายัง
ไม่มะยมหินค่ะมะยมหิน
ถ่ายคนขายหน่อย
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมาก
ไม่ยมหิน
ไม่มะยมหิน
ไม่รู้เป็นยังไงเป็น ไม้สัก
โอ้โหดังดีดังดี
มาเร็วเลยจ้าเร็วเลยค่ะ
โอ้นี่ของ
น้องเขาพี่ใส่มันบ่มีหมดแล้วนะเอาไปแค่สองใบนั่น
อันนี้ไม่ดังเหรอ อันนี้เขาพี่หมัดอันนี้เขาใช้ยังไง อันนี้เขาใช้ยังไงเนี่ยกระเป๋ายังไง
เป่า
มันไม่ดังเหรอ มันไม่ดัง เอ๊ะ ตรงวันนี้ออกก่อนไหม วันนี้ออกก่อนไหม
ถูกแล้ว ดังเราใช้เทคนิคนี่นะ
อาจจะใช้อันใหญ่นะ
30 บาทจ้าโบสถ์ตอนนั้นน่ะโบสถ์เล็ก สัญลักษณ์ของร้อยเอ็ดนะคะโบสถ์
อ๋อโบสถ์
เอามาเล่น เราติดไปข้างใน เอาออกเอาออกนะจะได้แค่เอาออกเอาออก เอาออกรถ
ขายแน่นเอียดเลย
ผ้าอยู่ที่เขาอยู่ด้วยเขามาจะเป่าออกมากเลย มาแวะดูค่ะ
ช่องข้างไก่
แวะดูได้นะคะ
20
อืม
ดูได้ค่ะกระเป๋าสวยๆพี่
อันนี้ต้องซื้อทั้งหมดเนี่ยอ๋อซื้อทีละเส้นก็ได้นะ อ๋อนึกว่าทั้งพวง ครับ